ให้ตั้งใจฟัง มันเริ่มต้นจากธรรมธาตุก้อนหนึ่งปรากฏขึ้น ที่เราเรียกว่าธรรมธาตุก็เพราะว่าทุกอย่างเรียกว่าธาตุหมดแหละ เข้าใจไหมเนี่ยธรรมธาตุก้อนนี้ปรากฏธรรมธาตุก้อนนั้นปรากฏก้อนนู้นก้อนนู้นก้อนนู้นเยอะแยะไปหมดเลยเข้าใจไหม เมื่อธรรมธาตุปรากฏขึ้นมาปั๊บ ความหลงความไม่รู้อวิชชา มันก็เลยเข้าไป แล้วก็ยึดครองสำคัญหมายว่าเป็น ตัวเราเป็นของเรา นานหรือยัง นานหรือยัง นานแล้วนะ นานแล้ว เพราะฉะนั้นจะนานแค่ไหนก็ช่าง <laughs> บวกอีกวันสองวัน คือเท่าอายุของคุณมาก็ได้แล้วบวกอีก2 วันที่คุณมาเจออาจารย์เนี่ย พระอาจารย์ก็ชวนคุณเอาการเจริญสติใส่เข้าไปปุ๊บ เมื่อการเจริญสติใส่เข้าไปปั๊บปรากฏว่ามันก็เลยแตกออกเป็นสองตัวคือ กายที่เคลื่อนไหวมีไหม มีไหม จิตที่เปลี่ยนสภาพเป็นความคิดมีไหม เพราะจะเห็นว่ามันมีสองอย่างที่ต่างกันทันทีใช่ไหมมีกายที่เคลื่อนไหวมีใจที่นึกคิดใช่หรือไม่มีกายเคลื่อนไหวมีจิตใจที่นึกคิดเนี่ยให้เห็น เพราะเมื่อเราดูสองอย่างนี้ไปเรื่อยๆเราจะเห็นว่ามีสองก้อนแล้ว ความสำคัญหมายว่าเป็นเราเริ่มค่อยๆคลายออกแล้วเพราะอะไรเพราะจากเมื่อก่อนมันเห็นเป็นหนึ่งเดียวไงการเห็นเป็นหนึ่งเดียวอย่างนี้เรียกว่าสักกายทิฏฐิ เนี่ยมันเห็นเป็นเราเป็นเรา มันมองไม่ออกว่าเป็นกายกับจิตด้วยมันมองว่าเป็นกายกายนี้เป็นเราความคิดก็เป็นเราอะไรก็เป็นเราไปหมด เข้าใจไหมมันเป็นสักกายทิฏฐิแต่พอมันเริ่มเห็นกายเห็นจิตเห็นกายเคลื่อนไหวเห็นใจนึกคิดอ้าว มันมีการทำงานของกายที่เป็นทำงานอีกแบบหนึ่งเอาจิตทำงานอีกแบบหนึ่ง เข้าใจไหมทีเนี้ย ยิ่งถ้าเรามองเห็นไปมองเห็นมาอ้าวมันมีแต่อาการของกายที่แสดงอาการแบบนี้อ้าวมีอาการของจิตแสดงอาการอย่างนี้อย่างนี้อ้าวแล้วเราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่ไหน เพราะบางคนเนี่ยพอนั่งยกมือไปยกมือมาอาจารย์ ทำไมโยมรู้สึกว่ามันเหมือนหุ่นกระบอกยกก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กล่ะก็นั่นแหละ ในความสำคัญหมายว่ามันเป็นแค่หุ่นกระบอกมันไม่ใช่ตัวเรานั่นแหละ ในจังหวะที่มันไม่มีคำว่าเราปรากฏเข้าไปในหุ่นกระบอกนั้นน่ะ นั่นคือเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะมันได้ถอนความเป็นตัวเราออกแล้วมันเกิดความจริงที่ปรากฏขึ้นในขณะนั้นแม้นชั่วขณะนั้นแต่อานิสงส์มากมายมหาศาล เพราะเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นเรามาตลอดนั่นเอง ทีนี้เรามาดู พอเราแยกสองอย่างนี้ได้เรามาดูต่อ2 วันวันครึ่งที่ผ่านมาใช่ไหมวันครึ่งแล้วใช่ไหม แต่เมื่อวานกับวันกับอันนี้มันวันครึ่งแล้วเหรอ โอ้ยทำไมเวลามันเร็วจังเลยอ่ะ อาจารย์ก็สอนเพลินจริงๆแหละ เพราะจะเห็นได้ว่า1 วันที่ผ่านมาแล้วก็ครึ่งวันอีกผ่านมาเราก็เห็นสองตัวเนี้ย เห็นกายเคลื่อนไหวเห็นใจนึกคิดอยู่ใช่หรือไม่ จนกระทั่งเมื่อตอนบ่ายนี้พระอาจารย์ก็เลยเอาสองตัวนี้มาให้คุณเข้าสู่กิจกรรมบางอย่างในบทที่4เข้าใจไหม เข้าสู่กิจกรรมในบทที่4ก็คือการที่จะพาคุณแยกให้ออกเป็น4กอง พระอาจารย์ก็เลยให้คุณสังเกตดูอ้าวเรามาดู ในขณะที่อาจารย์ให้คุณนั่งนิ่งๆกายที่นั่งนิ่งๆอยู่มีไหม มีไหม ตอบให้มันหนักแน่นหน่อยมีไหม แม่นบ่ มีใช่ไหม <laughs> เอาให้มันชัดๆไปเลยมีไหมมี นะ กายนั่งนิ่งๆอยู่มี นั่งนิ่งๆเป็นนานๆปั๊บปรากฏว่ามีบางอย่างแทรกออกมา เราเรียกมันว่าเวทนาทางกาย มีไหม นะ แล้วบางทีมันก็หายไปด้วยใช่หรือไม่ แล้วมันก็ออกมาใหม่มีไหม โอเค เรามาดูก้อนที่สองก้อนของจิตพอไม่ให้มีฐานใช่ไหม ไม่ให้มีฐานจิตก็เคว้งคว้างเปลี่ยนแปลงเป็นความคิดไปเรื่อยๆมีไหม คิดไปได้สักพักก็มีนิวรณ์แทรกออกมา ก็คือธรรมารมณ์ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ตอนนี้มันปรากฏกี่กองละ4กอง กายมีเวทนาออกมาจิตมีธรรมอารมณ์ออกมา4ตัวนี้มีอยู่จริง มันเป็นคนละอย่างกันจริงๆใช่หรือไม่ ถูกไหม เพราะเมื่อมันเป็นคนละอย่างเราดูยังไงว่ามันเป็นคนละอย่างอ้าวกายมันก็ทำหน้าที่เคลื่อนไปเคลื่อนมา อ้าวเวทนาที่มันแทรกออกมามันไม่ได้เคลื่อนไปเคลื่อนมาแต่มันบีบคั้นใช่หรือไม่ มันบีบคั้นมีแรงมีค่อยใช่หรือเปล่า ขณะที่จิตก็เปลี่ยนสภาพเป็นความคิดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ใช่หรือไม่ แต่ปรากฏว่าพอมันมีนิวรณ์แทรกออกมานิวรณ์ก็ทำหน้าที่ของมันอีกใช่ไหมที่จะเข้าครอบงำแล้วก็กลืนไปกับ จิตจิตถูกกลืนเข้าไปใช่หรือไม่ เหมือนกับเวทนาที่ปรากฏขึ้นที่กายก็เริ่มเข้าครอบงำกาย ถูกไหมเรารู้สึกว่าโหมันปวดร้าวไปทั้งตัวเลยใช่หรือไม่ในขณะที่ นิวรณ์มันออกมามันเป็นธรรมอารมณ์มันออกมามันก็เข้าไปครอบงำจิตก็ครอบงำจิตอีกทีหนึ่งใช่หรือว่าเนี่ย มันอาศัยปรากฏขึ้น เวทนาอาศัยกายเป็นเวทีแสดงตัวในขณะที่ธรรมอารมณ์อาศัยจิตเป็นเวทีแสดงตัว คุณเจอสี่กองนี้เรียบร้อย มันไม่ใช่มีแค่นั้น คุณสังเกตไหมว่า ในขณะที่อาจารย์ถามคุณเรื่องของเวทนา พอมันเกิดขึ้นจิตเรากับวิ่งไปจับเอาเวทนาแล้วก็ปรุงเป็นทุกข์ใช่หรือไม่ มันไม่ใช่มีแค่นั้น เชื่อไหมว่า โดยปกติแล้วเราก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่ากายเป็นของเรานะ นั่งอยู่เนี่ย มันท่องไหมกายนี้ของฉัน มันคิดตลอดเวลาไหมว่ากายนี้ของฉันคิดไหม คิดไหม ไม่คิดแต่ลองมีดบาดมือดิ จืด ปึ๊บ <laughs> เข้าใจอย่างเนี้ย พอเกิดอะไรขึ้นกับกายปั๊บเท่านั้นแหละจิตมันวิ่งเข้าไปจับเลย แล้วมันก็เกิดความยินดียินร้ายกับอาการเป็นไปของกายนั้นทันที จริงไหม ใช่ป่ะ สังเกตดูนะคุณไม่ได้มีความรู้สึกว่ากายเป็นของคุณอยู่ตลอดเวลาหรอกนะ แต่เพราะความไม่รู้เนี่ยพอเกิดอะไรขึ้นกับกายปั๊บมันวิ่งเข้าไปยึด แล้วก็ปรุงแต่งซ้อนทับ สำคัญหมายว่ากายนี้เป็นอย่างนั้นกายนี้เกิดอภิชฌาและโทมนัสคือความยินดียินร้ายทันที กับความเปลี่ยนแปลงไปของกายสังเกตดูสิ ดูนะจริงหรือเปล่าทบทวนสิ่งที่อาจารย์พูดกับชีวิตของเราจริงๆ ใช่หรือไม่ เนี่ยนั่งฟังอาจารย์อยู่เนี่ยมันก็ไม่มีความรู้สึกว่าเป็นของเราหรอก นะแต่พอยุงกัดปั๊บเท่านั้นแหละ ปึ๊บ <laughs> ตบเปียะ เดี๋ยวมันจะทำให้ฉันเป็นโรคนั้นเป็นโรคนี่ใช่หรือไม่ สังเกตดูง่ายมากๆตอนแรกเราก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับมัน แต่พอเรารู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวปั๊บ มีอาการไม่สบายเป็นไข้ป่วยขึ้นมาปั๊บเห็นไหม มันเกิดความหวงแหนไหม เกิดความวิตกกังวลไหม นั่นคืออาการในความเป็นทุกข์ทางใจซ้อนทับกับอาการเป็นไปของกายแล้ว มีจริงไหม เอาเรามาดู พอเวทนาทางกายปรากฏ จิตก็วิ่งเข้าไปจับแล้วก็ปรุงแต่งซ้อนทับเห็นไหม เมื่อกี้เห็นไหม แต่พอเรารู้ตัวปั๊บมันหายไป เหลือแต่เวทนาทางกายเห็นไหม แต่พอมันหลงปั๊บไปจับปุ๊บปรุงแต่งต่อกลายเป็นเวทนาทางจิตซ้อนทับเวทนาทาง กายใช่หรือไม่ พอรู้ตัวปั๊บมันก็หายไป เหลือแต่เวทนาทางกาย ไม่มีเวทนาทางจิต แต่พอมันหลงไปจับปั๊บอีกก็ปรุงแต่งซ้อนทับอีกมีไหม เห็นตัวเองหงุดหงิดกับความคิดที่มันเกิดขึ้นไหม เห็นไหม นี่ไง พอความคิดเกิดขึ้นจิตเราก็ หงุดหงิดซ้อนทับลงไปเป็นทุกข์ทางใจซ้อนทับเข้าไปในความคิดเขาอีกเข้าใจไหม เขาเรียกว่ามีอภิชฌาและโทมนัส เห็นตัวเองหงุดหงิดกับความง่วงไหม ไม่พอใจกับมันเห็นไหม สังเกตไหมเวลาเราเจอแล้วเราไม่พอใจความง่วงความง่วงก็แรงแรงขึ้นเรื่อยๆ ใช่หรือไม่ เพราะมันมีตัวนี้เข้าไปเสริมเป็นความทุกข์ทางใจ เพราะจะเห็นได้ว่าธรรมชาติสี่กองปรากฏขึ้นเมื่อไหร่ปั๊บความไม่รู้ก็นำพาเราไปสู่การยินดียินร้าย กับ อาการที่เปลี่ยนไปของธรรมชาติสี่กองนี้ คือธรรมชาติสี่กองมันปรากฏขึ้นมาปั๊บมันจะเผลอมีความยินดียินร้ายเข้าไปทันที เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกเราว่าในสติปัฏฐาน ท่านบอกให้เราเห็นธรรมชาติสี่กองนี้ เสร็จแล้วท่านก็บอกให้เราเห็นอีกว่า ในสัมมาสติซึ่งเป็นอริยมรรคมีองค์8ข้อที่7เนี่ย มันก็ ให้เห็นกายเวทนาจิตธรรมเห็นสิ่งทั้งสี่กองนี้ยังไม่พอ ท่านบอกให้เราเห็นอะไรอีกเห็นภาวะแห่งความยินดียินร้าย ที่มันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่า ให้เธอเห็น ภาวะแห่งความยินดียินร้ายที่มันเกิดขึ้นเพื่ออะไรเพื่อถอนมัน เพราะฉะนั้น20นาทีแรกคุณเจออย่างนี้เลย10นาทีต่อมาพระอาจารย์จึงให้คุณเอาการเจริญสติใส่เข้าไป ใช่หรือไม่ รอการเจริญสติใส่เข้าไปปุ๊บมันก็เลยถอนความพอใจและความไม่พอใจออกเสียเห็นไหมลูกศรมันวิ่งกลับ เห็นไหม หรือ เอาภาพนี้ดีกว่า พอใส่การเจริญสติเข้าไปปั๊บมันก็เลยถอนความพอใจและความไม่พอใจออกเสียได้ เพราะฉะนั้น อาตาปีสัมปชาโนสติมาวินัยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง มีความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติ ถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ คำว่าโลกในที่นี้หมายถึงอะไร หมายถึงอะไร ก็มันมีความพอใจความไม่พอใจเข้าไปในไหน มีความพอใจความไม่พอใจเข้าไปในไหน กายเวทนาจิตธรรมเพราะฉะนั้นพระองค์สอนให้เราถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้จึงหมายถึงว่าโลกในที่นี้หมายถึงอะไร กายเวทนาจิตธรรมนั่นเอง เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราถอนความพอใจและความไม่พอใจออกมาปั๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นกายสักแต่ว่ากาย เวทนาสักแต่ว่าเวทนา จิตหรือความคิดสักแต่ว่าความคิด ธรรมารมณ์ที่ปรากฏก็สักแต่ว่าธรรมารมณ์ที่ปรากฏธรรมใดที่ปรากฏก็สักแต่ว่าธรรมนั้นที่ปรากฏเท่านั้นเอง ไม่มีความยินดียินร้ายเข้าไปเลย เป็นสักแต่ว่า เข้าใจไหมทีเนี้ย นี่ความเห็นสักแต่ว่าตรงนี้มันคือภาวะแห่งการถอน การถอนความยินดียินร้ายออกเนี่ยฟังให้ดีนะ มันมีผลยิ่งใหญ่มากๆคนส่วนมากมักจะเผลอมีความยินดียินร้ายทุกอย่างที่ปรากฏอะไรก็ตามที่ปรากฏออกมาปุ๊บเรามีความยินดียินร้ายอยู่เสมอ และความยินดียินร้ายนี่แหละนำพาเราปรุงไปสู่ความเป็นสุขเป็นทุกข์เข้าใจยังไงเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราถอนมันออกได้ถอนมันออกได้การที่เราถอนมันออกได้ปุ๊บเนี่ย จิตที่มันจะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ปรุงแต่งซ้อนทับเนี่ยมันจะไม่มี เพราะจิตมันจะย้อนกลับคืนมาตั้งมั่นขึ้น เพราะฉะนั้นในสัมมาสติจบลงตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันจะต่อเนื่องขึ้นเป็นสัมมาสมาธิทันที เพราะฉะนั้นในสัมมาสมาธิคุณสมบัติของมันในฌานที่สี่ จึงบอกว่าเพราะละสุขเสียได้เพราะละทุกข์เสียได้ เพราะความที่โสมนัสและโทมนัสทั้งสองดับลงในกาลก่อน อทุกขมสุขะ สติปริสุทธิง หมายความว่า มันไม่มีสุขไม่มีทุกข์มีสติที่เป็นมีแต่สติที่เป็นธรรมชาติบริสุทธิ์และมีความเป็นอุเบกขาอย่างยิ่ง เข้าใจอย่างนี้เนี่ย นั่นคือคุณสมบัติของสัมมาสมาธิ ละสุขละทุกข์แล้วละโสมนัสโทมนัสแล้ว ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ มีแต่ความเป็นอุเบกขา มีแต่สติที่บริสุทธิ์เป็นธรรมชาติและมีความเป็นอุเบกขาอย่างยิ่งตื่นรู้อย่างเต็มที่ สัมมาสมาธิมีไว้ก็คือ เมื่อเราถอนความยินดียินร้ายออกไปปั๊บกายสักแต่ว่ากายเวทนาสักแต่ว่าเวทนาจิตสักแต่ว่าจิตธรรมสักแต่ว่าธรรมเนี่ย มันเหลือสักแต่ว่าปุ๊บแต่สติของเราตั้งมั่นขึ้น จิตของเราตั้งมั่นขึ้นเป็นสัมมาสมาธิเนี่ย มันจะเห็นไอ้ตัวสักแต่ว่าทุกตัวนั่นแหละแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามกฎพระไตรลักษณ์ เพราะพระไตรลักษณ์ทำงานอยู่แล้วตลอดเวลา คุณเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นการถอนความยินดียินร้ายจึงมีชื่ออีกแบบหนึ่งว่าถอนธุลีบังตา เพราะอภิชฌาและโทมนัสคือธุลีบังตา เข้าใจไหม เมื่อใดก็ตาม ตานี้ใช่ไหม ตานี้ใช่ไหมธุลีบังตานี้ใช่ไหมไม่ใช่ตาในตาใจตาสติตาความรู้สึกตัว เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่ยังมีอภิชฌาและโทมนัสแปลว่าใจเรายังขุ่นมัวแน่ๆใช่หรือไม่ ไม่เป็นกลางถูกไหม ถ้ายังมีความยินดียินร้ายแปลว่าใจเรายังไม่เป็นกลางถูกไหม เมื่อยังไม่เป็นกลางมันก็ไม่อาจจะเห็นพระไตรลักษณ์อย่างแจ่มแจ้งได้เข้าใจอย่างเห็นเนี้ย แต่เมื่อใดก็ตามที่ถอนอภิชฌาและโทมนัสออกได้ปั๊บ จิตจะตั้งมั่นเป็นกลางเมื่อตั้งมั่นเป็นกลางปุ๊บมันจะตื่นรู้อย่างเต็มที่เพื่อที่จะเห็นกายแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามกฎพระไตรลักษณ์เห็นเวทนาแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามกฎพระไตรลักษณ์เห็นจิตแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามกฎพระไตรลักษณ์เห็นธรรมแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามกฎพระไตรลักษณ์ตรงนี้เนี่ย เราจึงเรียกว่าการถอนอภิชฌาและโทมนัสเนี่ยเป็นการถอนธุลีบังตาด้วยในตัว เพราะฉะนั้นในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเมื่อพระพุทธเจ้าแสดงจบลง โดยการแสดงย้ำเครื่องมือที่ยิ่งใหญ่คืออริยมรรคมีองค์8ด้วย ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้นพระเจ้าทรงแสดงเพื่อสร้างสัมมาทิฏฐิให้ตรงว่าการปฏิบัติต้องเป็นไปเพื่อการเรียนรู้เรื่องทุกข์และการดับทุกข์นะมันถึงจะใช่จากนั้นพระองค์ก็มอบเครื่องมือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้ก็คืออริยมรรคมีองค์8เพราะเมื่อพระองค์อธิบายอริยมรรคองค์8จบลง จึงมีพระรูปหนึ่งเห็นตามพระองค์อย่างแท้จริง เห็นอย่างไม่มีธุลีบังตา วิรชังวิตมาลัง ท่านโกณฑัญญะได้วิรชังวิตมาลังคือเห็นอย่างไม่มีธุลีบังตาว่า ยังกินจิสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดเป็นธรรมดาสิ่งใดสิ่งนั้นมีการดับเป็นธรรมดานั่นคือ ท่านได้ถอนธุลีบังตาออกไปพร้อม เพราะฉะนั้นจิตของท่านก็เลยตั้งมั่นขึ้นและเห็นความจริงคือพระไตรลักษณ์ได้ปรากฏขึ้นอย่างแจ่มแจ้งเข้าใจอย่างเห็นเนี่ย ได้ปรากฏอย่างแจ่มแจ้งกับท่านไง เมื่อนั้นพระเจ้าจึงเปล่งอุทานออกมาว่าอัญญาสิวาตโพโกณทัญโย โกณทัญญะได้รู้แล้วหนอ อัญญาสิวาตโพโกณทัญโย โกณทัญญะได้รู้แล้วใช่ไหมเธอได้เห็นแล้วใช่ไหม ข้าพระพุทธเจ้าได้เห็นอย่างที่พระองค์ว่าแล้ว บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอบวช เป็นสาวกของพระองค์ท่าน เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์ เพราะท่านยังไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เข้าใจไหม ท่านเป็นพระโสดาบันเพราะฉะนั้น จงเป็นเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์แต่ถ้าพระรูปใดได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วพระองค์บอกว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดเพื่อทำที่สุดแห่งพรหมจรรย์ มันจะต่างกันตรงนี้ เพราะฉะนั้นในวันที่พระองค์ทรงแสดงธรรมจักรให้ปัญจวัคคีย์ฟังและพระองค์ได้แสดงอริยมรรคมีองค์8ตามไปด้วยเนี่ยท่านโกณฑัญญะได้ไล่ลำดับตามไป แล้วก็ได้ถอนอภิชฌาและโทมนัสออก จึงเห็นอย่างแท้จริงว่าสรรพสิ่งทั้งหลายนั้น เกิด ขึ้นแปรปรวนในท่ามกลางและดับไปในบั้นปลายเข้าใจยัง นั่นคือการเห็นตามความเป็นจริง ท่านจึงได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน นะ โอเคไหม เพราะนี่คือวิชาสติปัฏฐาน เพราะใครที่ถามอาจารย์ว่าเราดูฐานกายแล้วเมื่อไหร่จะดูฐาน เวทนาฐานจิตฐานธรรม เราไม่ได้เจาะจงฐานใด เพราะทุกฐานมันปรากฏให้เห็นอยู่แล้ว เข้าใจยัง มันมีอยู่แล้วในตัวของมัน วิถีชีวิตของคุณที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะมันมีฐานทั้งสี่ฐาน มันมีธรรมชาติสี่กองนี้ปรากฏอยู่ตลอดเวลาเลยใช่หรือไม่ มันไม่ได้อยู่ในตำรา แต่มันอยู่ในวิถีชีวิตของคุณ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนสิ่งที่มันไม่มี ท่านสอนสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวเรา